เหม็นคาวปลาทูเด้ เต็มมืออะหยะโพดโพ สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุขุสุคน ทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศนี่ก็ประมาณ 7 โมงกับอีก 14 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีสิพาพี่น้องไปป่นปลาทู มื้อนี้ก็วันคานวันที่ 15 นะพี่น้องเนาะ จักถืกรางวัลที่ 1 เด้พี่น้อง คือสิส่วงวะ ปลาทูก็มันๆ นะพี่น้อง ซื้อมาครึ่งโล ยอมกิน กินสี่โตไปก่อน ยังอยู่จักโตวะ ยังอยู่ประมาณสี่โตห้าโตนี่แหละ ได้กิน โอ้ย นี่มื้อนี้ได้กินอาหารทะเลพี่น้อง เสียงเว้าคือทุ่มปันอึ่งแม่หม้ายซะมื้อนี้เนาะ หากะโผล่ขึ้นมาแต่น้ำคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า <laughs> ยามมื้อเช้า สิบ่เผ็ดบ่นี่สิ กินเผ็ดบ่ได้แสบท้อง กระเทียม เสียงไฟกะแตกตุบตับตุบตับ ส่ำจูดบั้งข้าวโพดพี่น้อง หากะไคแน่ จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้เห็นเป็นกำลังใจนางแน่ ปลาทูคืออยู่ไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้กินอาหารทะเลพี่น้อง โอ้ย เฮาก็ตำก่อน ลูกข่อย หัวสักกระเทียม ก็ถ้าไปซื้อนะเนาะ แซ่บๆ อันตะกี้นาตาลีไปทำงานอยู่ในกรุงเทพฯ ในนำพี่น้องทางไทย ไปซื้ออันปลาทู ป่นปลาทูนั่นละ อยู่แถวตลาดสาทร หักแข้วนี่บ่ต้องย้านพี่น้อง ฉีดยากันวอเลยนะ น่ากะตกใจคือกันหน้าเจ้าของ แซ่บ ไปซื้อนำมันเขาเจ้า โอ้ เขามาปักมือเขาบ่นี่นะบ่ เขาก็ถามเอาแบบแห้งหรือแบบน้ำ นางว่าเอาแบบน้ำ เพราะอยากคุย ซื้อข้าวเหนียวก็ซื้อหลายหลายพี่น้อง พุงใหญ่กินหลาย ห่อละ 5 บาท บ่แม่น 15 บ่แม่น 10 บ่แม่น 15 ห่อ 15 บาทของเฮานะ พายใส่กระเป๋ามา กระเป๋า กันในกระเป๋านะ <laughs> ในกระเป๋าก็มีทั้งแว่น มีทั้งแป้ง มีทั้งแนวทาหน้าเนี่ย ยังรวมกันหั้นเลย หนักหนัก พายโอดโหดโอดโหด ย่างตามถนนแถวๆ อันสาทรนั่นแหละ ย่างสาทร ย่างมาใส่อันสี่แยกสวนลุม ได้กับข้าวแล้วก็พามากิน กินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย นางตาได้รับเสื่อมๆ นอนนั่น บ่ได้โศกบ่ได้ทุนนำผู้ใด นอนแล้วนอนอีก คันวันอาทิตย์ก็ได้ ตื่นมาก็ไปนั่งอยู่สวน ในสวน ในสวนน่ะพวกโรคจิตพะหลายหลายเนาะ พวกโรคจิตนะ พวกอัน ขออนุญาตบังคับเด้อ เว้าซี้ซะ คิดเฮาเป็นกระเทยเขาไปเฮ็ดมายั่วเฮา เว้าให้ฟังพี่น้องก็บ่ว่ากัน เว้าม่วนชวนคุย แซ่บ เขาว่ามันๆ ก็มันได้ สิบ่ได้ป่นให้กินเบิดคาโคกเนาะ มันอีหลี ยังอยู่บ่ จะไปซื้อนำอีกเด้ เมื่อวานนี่นั่น เตลิดเปิดปึงฮอดตลาดปากซ่อง อันนั้นก็โพดโพ มีคนบอกว่านาตาลี มีแม่เฒ่านี่ลาวบ่มีญาติ มีญาติพี่น้อง ลาวอยู่ผู้เดียว ลาวอยู่แถวๆ อัน ใกล้ๆ เมืองปากซ่องแหละ อยู่แถวอัน อิหยังวะ ชื่อมันน่ะ <laughs> คิดบ่ออกแล้ว บ้านโนนชมพู ไปผัดไปถามบ่เข้าออก บ่ออกบ่เข้า ถามบ่เข้าหน้าบ่เข้าหลัง ไปถามพ่อใหญ่แล้ว ลาวก็มีอยู่นะ ลาวมีคน มีผู้เลี้ยงผู้เกือลาวอยู่ ลาวว่าเฒ่านะ ลาวว่าจั่งซี้ แต่เขาอยู่ไฮ่อยู่นา ลูกเขานั่น ยามมื้อแลงลาวก็เอาข้าวมาส่ง ว่าจั่งซั้น ก็ย้ายหม่องไปถามอีกหม่องใหม่ ไปถามหม่องใหม่ แม่ใหญ่ แม่เฒ่า อันเฮานี่เจ้าว่า มีแม่ใหญ่ลาวทุกข์ลาวยาก เพิ่นทุกข์ยาก บ่มีผู้เลี้ยงผู้เกือ บ่มีผู้เบิ่งผู้แยง ลาวอยู่ผู้เดียว แม่นมีบ่แถวนี้นะ ลาวก็ว่า อ้าย อย่าได้ อย่าได้ อย่ามาถ่ายข้อย อย่ามาถ่ายข้อย ว่าจั่งซี้แหละ บ่ ข้อยถามซื่อๆ มีบ่ บาดนี้ทั้งอันลูกสาวเพิ่นหรือไผล่ะ เขาเจ้าว่าหลิ้นไพ่หลิ้นโบกกันในเฮือนเซลๆ อยู่ เพิ่นละปุดออกมาผู้นั้นน่ะ ว่า อ้าย เขาเจ้าจะถ่ายละถ่ายโลด ถ่ายแม่ใหญ่สองคนนี่ คันให้ถ่ายแล้วเอาเงินให้ลาว นาตาลีก็เซยอยู่ บ่จักแนวเว้า บ่แล้วว่าข้อยกัน อยากถ่ายผู้บ่มีพุ้นแหละ นู่นนี่แหละ โลดเสียหลักเสียแรงแล้วเตลิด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 ตึงเข้าตลาดปากซ่องมื้อเช้าวานนี่นะ แลงวานนี่นะ บ่เห็นแม่ใหญ่นั่นพี่น้อง บ่เห็นลาว นาตาลีก็มา ก็มา เซ่เขาตลาดเซ่ถ่ายเที่ยวตลาดนี่เขาเสียเที่ยวนี่เนาะ ตอนแรกว่าจะไปนั่นหาหน่อไม้ไปหาขุดมันเทียนก็ได้ตอนแรกนะว่าสิบ่ไปปักโศกนะ ชวนกัน ไปกับคุณแม่ จักแซ่บจักนัวตำยังบ่ได้ใส่ปรุงก่อนเลยเอาลงไป ให้แม่นาตาลีมีเงินนาตาลีว่าจะไปเที่ยวกรุงเทพไปหาซื้อกินอาหารนะมันเขาเคยซื้อแล้วคือสิแซ่บ ซื้อแล้วไปนั่งกินในสวนลุม มีเงินเกินมามันหนักสิบ่ฮอดกรุงเทพที่พี่น้อง มีก็บ่หลาย แต่ว่าบ่มีมีก็บ่หลาย แต่ว่านาตาลีภาวนาว่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่ ซีมก่อนเด้อ จะมาขัดเรื่องเสียไปกินกันเลย ได้ดอกดาวเรืองมาฝากพี่น้องมันพอดอกดาวเรือง บ้านทางเอิ้นดอกดาวเรือง เห็นมันงามแล้วมันเน็บสิหูลองเบิ่งเพราะว่ามันงาม กินน้ำก่อน ผู้บ่าวน้อยไปโรงเรียนบิดรถไปนี่ไปเซลอยู่ โอ้ยบ่แบ่งพาไปกินยาก หม้อข้าวเม่า เฮ็ดข้าวเม่า แซ่บแซ่บ หัวปลามันจังหยำ ผักกันจอแล้วก็คุ้มค่าพี่น้องก็เอามือนั้นยังอยู่ได้ มันดัง ป่นแห้งมันพี่น้องฮักกะ แห้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว มันในปลาทู รุ่นนี้ไปนะขี่รถมอเตอร์ไซค์ รุ่นนาตาลีนะขี่รถถีบ ลืมมัดผม ไปใส่บาตรนะกัน มาทำกับข้าวเลย แซ่บปลาทูเจ้านี่นะ ระหว่างมันมันกับมันอะไร ตะกี้นาตาลีลงโรงเรียน คนเบิ่งผัดหาย <coughs> หมู่เบิ่งนะ <coughs> ผู้นั้นก็เบิ่งผู้นี้ก็เบิ่ง ผัดหาย หายแล้วไผงวกก็บ่เซา แม่นบ่คือบ้านคือเมือง แห้งกัดแห้งแคบกับบ่แพ้กระเพาะ ความเผ็ดความแซ่บความนัวบ่ได้ปานนี้ไผเนาะ พักผ่อนก่อน แสบท้อง แค่ออกเผ็ด เคยไปเรียนในเมือง ทูไปนั่นแหละ เพราะว่าพ่อเป็นครูเนาะ นางก็บ่ได้ปึก ขนาดพ่อเป็นครูยังปึกนะ พ่อน่ะไปเป็นครู ไปเรียน เรียนต่อในเมือง พุทธพุทธมอนไป ไปนอนอยู่พุ่นน่ะ บ่นอนแบบผีดอก เฮ็ดเด้ จะมาขึ้นฮอดบ้านน้องเอ้ย ขึ้นฮอด กินข้าวอยู่หั่นแหละ กินก็กินรวม ต้มมะเขือต้มใส่ถังบ้าไงเอิ้นกระพุ้ย ถังดำนะถังใหญ่ๆกับปลาทูปลาทูไปยังไงเอาลูกนะจ๊ะ บ้านหาหกโต บัดปูนพออัน เอาไม้พายเรือมาคนหมอน่ะ เฮ็ดได้พี่เนาะ ปั้นข้าวให้กินทำนี่แหละคนละคนแต่ละคนนะทำที่พอน้อยนะ ข้าวน่ะเย็นเย็นแข็งๆ เท่ากับบ่เขาหมู่เขาพวก เพราะได้คน ขึ้นเห็นแต่น้ำงัวน้ำควายเนาะ แล้วเขาหมู่เขาพวกนั่งโคกโมกอยู่ผู้เดียว คนบ่มีหมู่ ปานนี้ไปอันมือฮอดมือสอบเข้าโรงเรียนนะ มีผู้หญิงคนอ้วนคนในเมืองคนเขาเป็นคนในเมือง เขาไปนั่งผู้เดียว เขาไปเข้าคืนทุ่งทานมือสอบ มือเชง เขาเลยเขียนเขาละกายใส่กระดาษนำมาป้อนให้เฮาจดเอา ถืกจนเบิด ครูละให้ 10 ครูประจำห้องนะ ถืก บาดนี้เพิ่นมาเว้าใส่พี่น้อง เพิ่นมาเว้าใส่ ขนาดนางนาตาลีนะ เฮียนบ่เก่ง เฮียนบ่เก่งปึก บัดไปเซ็งพอได้ 10 ได้ที่ 1 นางจะมาอายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จนได้ออกจากห้องนะ ถ้าคิดฮอดอีนั่นอยู่ มันดีนำเฮา บ่ได้บอก บ่ได้กล่าว เขาเลยมาเลย ลักมาเลย ฮุบเอาสาดเอาหมอนขึ้นรถโดยสารมา ฮอดบ้านกึก หิวข้าวก็แม่น ไปแวะกินข้าวนำน้าสาวนั่น นำลุงนี่แม่น เพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นบัดอึดข้าวแน่ เขาเจ้าซื้อเด้ กินข้าวกับอันแจ่วปลาแดกกับมะเขือน่ะ แซ่บแซ่บ จนอยากเบิดติ๊บหนึ่ง ไปกินของเรานะ ความปึกความหนา พู้นก็ไปช่วงกรุงเทพฯ พู้นนะ ไปทำงานกรุงเทพฯ ช่วงวะ หนังสือก็ไปเป็นอยู่พู้น ภาษาไทยก็ไปเป็นอยู่กรุงเทพฯ พู้นนะ บ่ต้องขัดให้มันแสบท้องพอแล้ว กระเพาะสิบ่เซาจักเทื่อ จักจะกินหัวปลา จักจะกินป่นปลา ที่ไทยนกคือฮ้องดังแท้ เสียงกระเสียงแจ้ง อยู่โกนหวยก็ได้ยินดังๆ อะไรพี่น้อง ไปแล้ว ทุกคนทุกคน ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งกันเนาะ พอได้แก้เหงา สบายดี สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่